สบายดี สวัสดีครับ ก็เจอกันเช่นเคยครับ แต่วันนี้ จะพา ไปชมชีวิตนะครับ วิถีชีวิต พรานปลาลุ่มน้ำโขงนะครับ พอดีเดินลงมาข้างล่างก็น่าจะยังอยู่นะครับ เจ้าของก็เดี๋ยวค่อยเราเดินไปดูกันว่า เขายังอยู่แล้วก็ผมจะ ได้สอบถามชีวิตความเป็นมาการเปลี่ยนแปลง ระบบนิเวศนะครับ หลังจากที่จีนได้ปล่อยน้ำเขื่อนลงมา การหาปลาเป็นยังไงรายได้เมื่อก่อนกับปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวตามกันไปนะครับป๋าจ่อยไทยลาว Channel ครับ นี่ครับ <laughs> ทางเข้ากระท่อมก็ ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องเดินระวังนิดนึง น่าจะมีคนอยู่พอดีเห็นเจ้าของอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ก็ค่อยๆเดินกันไป เดินไม่ระวังมีการล้มแน่นอนครับ
น้ำนะบ่เฮ็ดใหม่
ปกติจะเดินง่ายกว่านี้นะครับนี่พอดีจีนปล่อยน้ำเขื่อนมา ก็เลย
ลองไปตะกอนจังลือ
น้ำขึ้นนะครับ
เอาอะไรเดี๋ยวไฟมาไปมากเอาหน้าไหม้นะไหม้
ทางลงเรือมันก็ ทางลงจะประมาณนี้ปกติจะง่ายกว่านี้นะครับ นี่ฮะ พรานปลานั่งอยู่นี่
เฮ็ดอยู่ถึงพุ่นละถึง
นี่เราเข้าทางนี้
เนินดินได้จังบ่ได้ไปชุกโยก
ทุลักทุเลนิดนึง นี่ฮะชีวิตคนปลา <laughs> ครับเจอพอดี <laughs> สบายดีกองแร่
สวัสดีครับอ่า
สบายดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อ
สบายดีสบายดี
ครับสวัสดีว่าพอดีเจอลุงโฮงด้วย
สบายดี
เดี๋ยวจะให้กองแร่ได้
<laughs>
อ่าเล่าเรื่องนิดนึงนั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยว่านั่งแล้ว
อ่าอ่าอ่า
นั่งนั่งตัวนี้
เราจะนั่งนี่บ่อ่ากองแร่นั่งดีอ่าผมจะนั่งนี่
จัดหาที่นั่งดีๆ
เออนั่งนี่
เนี่ย
นั่งพวกนั้นมันติแตกเสร็จเลย
บอกว่าเตะตอนนั้นมันเตะฮะ
นี่ครับชีวิต นอนอย่างเงี้ยฮะนี่
เนี่ย
ของแพ
นี่คือกระท่อม
สบายสบาย
เจ้าของแพน้ำ
นี่คือกระท่อมนอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็
<laughs> อืมของแพของแพ
สักประมาณตีหนึ่งตีสองก็ได้ออกหาปลานะครับ เดี๋ยวให้กองแลเล่าให้ฟังแล้วกันว่า เรือไอ้หมายความว่าเริ่ม เราอยู่นี่ เริ่มกี่กี่กี่ทุ่ม ที่ออกเรือลำแรกประมาณกี่กี่กี่โมง
ประมาณ
อืม ออกแต่ ทุ่มหนึ่งหรือว่าหกโมงครับ
อ่า
ตามหลัง
วัน วันหนึ่งได้ได้ได้กี่รอบ
คืนหนึ่งประมาณสามรอบสามรอบสามรอบก็
สามรอบ
สว่างแล้ว
ลุง แวว
เรือหลายลำครับ
อ๋อแต่รอบหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณกี่กี่นาทีที่เราไหลรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
น้ำนี่ไม่ไหลหน้านี้ก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมงนะครับ
รอบหนึ่ง
อ่าตาข่ายหรือว่ามองที่เราใช้ตอนนี้ใช้ ใช้กี่เซน ถ้า
สิบเซนครับสิบเซน ตัวแปดขีดขึ้นไป
คือ อ๋อสิบเซนคือจะได้ปลาประมาณแปดขีดต่อตัว
ครับ
อ่า เราจะเราตั้งใจให้เอาปลาขนาดนั้นใช่ไหม
ครับ
ตั้งใจเอาปลาให้ได้ประมาณตัวละแปดเซน
ครับ
ถ้าถ้า
แปดขีดตัวละแปดขีดขึ้นไปครับ
เออเออตัวตัวตัวละแปดขีด
นี่นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตะข่าย นี่นะครับ นี่ก็คือ
ตะข่าย
ก็คือถ้าถ้าเป็นปลาเล็กกว่านี้เราเราจะไม่เอานะครับ เพราะว่ามัน
ครับไม่จับไม่จับปลาเล็กไม่จับ
เอาไว้เอาไว้ให้โตเราจะว่าปลาโตนะครับ
นักล่าปลา
นี่ ตัวนี้สิบสองเซนเนี่ย
เนี่ย ในนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสิบสองเซนนี่ฮะ
ปากเหลืองปากคำ
เนี่ยสิบสองเซนประมาณ
ปากเหลืองปากคำครับสิบสอง
อ่าครับ
เนี่ยเขาจะนอนหาบ่อนะเจ้าของบ้าน
ตะข่ายสิบสองสิบสามนี่แหละ
คราวนี้ ถ้าเทียบเมื่อก่อนกับปัจจุบัน
เออ
อ่าก่อนที่ ก่อนที่จีนจะปล่อยน้ำลงมา การหาปลาเป็นยังไง
ช่วงช่วงนี้ครับเขาทำเขื่อน เขื่อนฝั่งไทยฝั่งลาวลาวก็เป็นเขื่อนจีนเขื่อน ปากน้ำนี่แหละครับ
มีมีผล
มีผลกระทบ
อ่า
ระบบวิเวก ปลาเข้าไปไปขยายพันธุ์ไม่ได้ครับตาม ตามห้วยนะครับ
ก็แสดงว่า จำนวนปลานี่ลดลง
ลดลง จับกินไปแล้วก็หมดแล้ว
คิดคิดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เราคิดจากเมื่อก่อนถึงถึงวันนี้ ตามที่เราหาได้เนี่ย
โอ้ ครึ่งต่อครึ่งเลยแล้วครับ
โอ้แสดงว่ารายได้เราลดลงเยอะเลย
ลดเยอะ
จำนวนปลาก็ลดลง
ครับลดลง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยยังไม่มีเขื่อนช่วงนี้เราจะได้ประมาณวันละกี่กิโล ต่อคนเราเนี่ยนะต่อต่อคนเรา
วันหนึ่งก็ประมาณห้าโลลงมาสี่โลห้าโลนี่แหละก็พออยู่ได้แล้วครับ
ก็พออยู่ได้เนาะ
ครับ
และและและทุกวันเนี่ยฮะ
ทุกวันนี้เดือนหนึ่งก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่หากันแล้วมันมันไม่ถูก
โอ้
มันถูกก็เมื่อเวลาน้ำแดงน้ำหลากหลาย
อ๋อเออพอพอพูดมาถึงตรงนี้แสดงว่าตอนนี้นี่หลังจากที่จีนทำเขื่อนมาเนี่ยน้ำน้ำโขงจะเปลี่ยนไปเนาะ
ฤดูฝน เปลี่ยนครับน้ำมันใส
มัน น้ำใสน้ำใสนี่มีผลกระทบยังไงกับกับการหาปลาของเรา
น้ำใสตกตะกอนเกิดเทาเกิด มีผลกระทบน้ำใสปลามัน ไม่ได้ขยายพันธุ์ไม่ได้เข้าห้วยผลกระทบน้ำใสแล้วปลามันก็เห็นตะข่าย
อ๋อ <laughs> ก็คือมันเห็นที่ที่มองเนี่ยเห็นมองเนาะ
<laughs> ครับเห็นมองเห็นตะข่ายแล้ว
มันเห็นมองแถวดักไว้มันก็เลยมันเลยหนีเนาะ
หนี
ครับ
น้ำนี่ไม่ไหลเหมือนเดิม
ครับครับ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
อืมอืมอืม ก็ ชีวิตค่อนข้าง ลำบากขึ้นเยอะ
ลำบากหน่อย
ลำบากขึ้นเยอะแต่ก็ยังยังพออยู่ได้ถ้าถ้าไม่มีภาระเลยเนาะ
ครับ ครับครับพออยู่ได้อยู่ คนมาทำไร่ทำนาก็พอได้กินอยู่
เออมันก็
ตามภาษาบ้านบ้านนอกบ้านนอก
<laughs>
ชนบท
อ่านี่ครับวิถีวิถีชีวิตผ่านป่านะครับก็ หลังจากที่ อ่าไม่ว่าจีนหรือลาวนะครับเขาทำเขื่อนแล้ว มันจะทำให้ ไอ้ ปลาเนี่ยที่อยู่ในน้ำโขงเนี่ยขึ้นไปขยายพันธุ์
ไม่ได้
อ่าขึ้นไปขยายพันธุ์ตามตามสายห้วยนั่นไม่ได้นะครับ มันก็เลย <coughs> ทำให้ตัว
ปลาลดลง
ปริมาณปริมาณปริมาณพันธุ์ปลาที่มีอยู่นี้ น้อยลงนะครับ ก็เป็นผลกระทบต่อต่อชีวิตพรานปลาอย่างกองแลนี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับกองแลเดี๋ยว
ครับผม
มีโอกาสเราลงมานั่งคุยกันใหม่ไป เดี๋ยวขึ้นไปผิงไฟกันต่อ
ครับผม
โอเคนะครับ
เดินทางไปตามความฝัน สักวันต้องถึงจุดหมาย เหนื่อยก็พัก มีแรง แล้วค่อยไป ด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ เปลี่ยนความอ่อนแอให้เป็นพลัง สร้างความฝัน ปั่นเป็นทาง เป็นกำลังใจ จับมือแล้วไปด้วยกัน สร้างสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาว จุดไฟหนุ่มสาวให้ลุกขึ้นก้าว ต่อไป เป็นกำลังใจ ให้ทุกทุกคน